สวัสดีครับพี่น้องวันนี้เขาก็ จะเข้าอำเภอเมืองสุวรรณภูมินะครับผมพอดี เห็นจักรยานไฟฟ้าย้ายมันห่างนะครับผมก็บ่บอกย้ายดอกครับว่าสิไป อันนี้ให้ เดี๋ยวพี่น้องถาเบิ่งว่าสกายสิได้หยังมาเซอร์ไพรส์ย้ายมื้อนี้ ไปกันเลย ครับพี่น้องตอนนี้เข้ากับฮอดสุวรรณภูมิแล้วนะครับเมื่อกี้ แวะหาหมอฟันมานะครับผมตอนนี้ก็หมู่กำลังสิพาไปเบิ่งร้านรถไฟฟ้า เอาสิซื้อไปเซอร์ไพรส์ยายครับ เพราะว่าคันเก่ามันห่างแล้วเด้อพี่น้อง เดี๋ยวหาเบิ่งร้านก่อนเดี๋ยวเฮาไปฮอดร้านเดี๋ยวเฮาก็สิ ถ่ายอีก เจอกันร้านครับผม นะครับพี่น้องตอนนี้ก็ฮอดร้าน ขายจักรยานไฟฟ้าแล้วเด้อพี่น้องนี่ หลายคันครับ ที่สุวรรณภูมินะครับเดี๋ยวสิไปเลือกให้ยาย โทษนะครับสอบถามราคาหน่อยครับ มี3 ล้อนี่จักบาทครับ นี่ครับพี่น้อง ขั้นนี้เนาะ ตามงบตามนี่แห่เล่านี่แหละ นี่ครับ งาม มันก็สวยผมว่างามอยู่ แต่ประเด็นเราก็เอาไปขนฟืนนึงเขาขนาดเราก็เอาไปขนฟืนมาได้บัดนี้
มาใส่หนีพอดีอะนะ
แม่น คันมีหลังคาเราอยู่ขนฟืนมาได้บัดพี่น้องเขาต้อง คิดการหนาไปแล้วว่าจังไดผู้เฒ่าแล้วบ่อยู่ซื่อๆแท้ละ นี่ คันนี้อยู่ที่19,000นะครับผมลดเป็นรถให้ ได้500นะครับ ได้18,000 500
19,000เหลือ18,500
นะครับพอใส่พอหยังอยู่เนาะ เป็นตะมักอยู่ตีเนาะพี่น้อง เอาพี่น้องกลับไปเบิ่งเด้อยายอ่างสิจังไดเฮา นี่ครับ อันนี้ช่างกำลังประกอบแล้วก็เช็คความเรียบร้อยนะครับ จะได้เอาขึ้นรถ กลับบ้านเลยเอาไปให้ยายครับ พี่น้องตอนนี้ก็ ถึงเวลาแล้วนะครับ จมขึ้นรถแล้วก็สิไปชำระเงิน นะครับ นี่ครับครับน้องชายครับ โมนะครับผมมาซอย นี่ครับ ไปเซอร์ไพรส์ยายอ่างครับผม ไป เจอกันที่บ้านนะครับไปชำระเงินก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มาขี่ตามมาเด้อ นี่ครับ
รถแห้ง
รถแห้งรถตัวแรงมานี่
รถแห้งแบตบ่ดี
ไปพอกันอยู่เฮียน
ลูกประตูออกอีกจังน้อยเนี่ย
โอ้ เยี่ยมเฟ้ยเฟ้ย รถไหมมากวะ
เอามึงซื้อรถมึงคือว่าไอ้กูไปเรียกน้ำแน่
บ่เหลียวเสื้อไผ่เนาะ ใส่ลองนั่งเบิ่งนี่
มึงสิกล้าขี่ลงทงบ่
เออ
บ่ให้ขี่เด้บ่ให้ขี่ลงทงนี่ขี่คันเก่าลงทง
กายมาบ่อยขนปืนบอกมานะ มันสิอ่อนเป็นราคาอย่างดีหมดเลย กันแดดกันฝนกันลมอะไรอย่างดี
จักบาทนี่ล่ะ
19,000คนลดให้500เหลือ18,500
เออก็ดีอยู่ดีเนาะ
เดี๋ยวเนาะใส่เกียร์ถอยหลังเบิ่งอ่ะ เออใส่ถอยหลังเบิ่ง
จะใส่หันแกถอยหลัง
เอา เกียร์ต้องเป็นวันนี้ ถอยนี่
เออ นี่งานยังแมนรถนี่
ปิด เออนั่นละ โอ้
แม่ไปเรียกรถน้ำลาบ่ก็เพราะว่า
บ่ละเนาะ
<laughs> โอ้
นี่เดินหน้ากับตรงนี้ เดินหน้านี่มันจะเป็นตัวดี
ตัวนี้ถอยหลังตัวนี้เดินหน้า
โอ้ มากบ่
มักบ่มักก็สิมักตัว
มากก็มากก็ได้ซื้อมาแล้วแม่
ของลูกชายซื้อให้เนาะ
โอ้ยขนาดเป็นอันนี้อย่างดีด้วยนี่
แปด
แม่น
รับประกัน
คุณน่ะมีกุญแจมีแนวล็อกอย่างดี
แม่นแกอยู่หั่นล่ะ
เขารับประกันเท่าไหร่นะไกล
2 เดือนถ้ามีปัญหาเรื่องแบตให้นี่เลยไป
ก็เรียกสีนี้นะ
มันสีนี่มันดูหรูหราดีหรูดีสีฟ้ามันจะเป็นไงก็สี มันก็ขยับอีหยังได้คือจังเก่าปกติล่ะข้างหน้าก็สิเป็นคือกันครับตัวนั้น
โอ้ย ไปหาหมอแหงเหมือนเขียนมานี่ทุกอย่างยานรถคันนี้ไปบ่ได้อยู่
เอาเจิมบีบแตรกันหน่อยเดี๋ยวกุญแจบีบแตรเบิ่ง ตั้งไปแล้วเหรอ
แกมันอยู่ใจกันโอ้นี่นะ
เนี่ย เอาพี่น้องขอบคุณหลายๆด้วยครับผมขอบคุณบอสบิ๊กผู้ให้โอกาสที่เฮ็ดให้มีมื้อนี้นะครับผมได้ซื้อให้ยาย <laughs> ขอบคุณแม่ๆด้วยครับที่ว่า support ให้ได้เงินมาซื้อให้ยายในมื้อนี้นะครับผมขอบคุณหลายๆครับ
จ้าแค่หลานชายให้ สมกับเลี้ยงเพิ่นลำบากอยู่ดอก
<laughs> มาแต่ไสก่อน
เออตาไหลเลยเออตาไหลเลย
มาแต่ไสก่อน
ปลื้ม
เอาเดินทางปลอดภัยครับขอบคุณหลายๆครับ